นายเคยได้ยินภาษิตอย่าปล้นแบงค์ที่ตรงข้ามร้านขายโดนัทที่อร่อยที่สุดในสามเมืองป่ะ
นั่นใช่ภาษิตที่ไหนไม่อะที่นายพูดฉัน
ใช่สินะ
get แต่มันไม่ใช่ภาษิตโอเค
แต่ตอนนี้ใช่แล้ว
ลุย
ลุย ทุกคนหมอบลงกับพื้น
รีบไปเร็ว กะว่าสักเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 40 ล้าน
สี่สิบล้านเลยเหรอ นั่นน่ะ ตาเหรอนะนายปปสเหรอ จากไทยสตาร์พิกเจอร์ ไง เจ้าหน้าที่ไมเคิลสติ๊กแมน คุณรู้หรือเปล่าว่าป๊อปปี้บีนเป็นปปส
เกิดอะไรขึ้น
คุณรู้หรือเปล่าเขาอยู่หน่วยพิเศษในวอชิงตัน จอด
คิดถึงฉันละสิ
อ้านายปล่อยก่อนเด
ไม่ นายปล่อยก่อน
ถ้านายปล่อยฉันจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังโอเค
งั้นก็ได้
ธนาคารนั่นนะเป็นการจัดฉากขึ้นมา เราต้องรู้ว่าเงินนั่นนะมันเป็นของใคร
แบบทำงานด้วยกันงี้เหรอ
ไม่ถือว่าทำงานร่วมกันทำงานในขอบข่ายเดียวกัน
ด้วยกัน
ในเขตพื้นที่เดียวกัน
ด้วยกัน
พวกแกดันไปปล้นเงิน CIA เงินอยู่ไหน คงไม่ได้ซุกในเป้าฉันแน่รับรองได้
ปีนี้
ฉันให้พวกแก 24 ชั่วโมงเอาเงินมาคืนฉัน ว่าไงแผนนาย
ฉันมีปัญญาคิดแผนน่ะ แต่นายต้องใจเย็นๆหน่อย
คิดให้เร็วอย่างไวเลย เร็วๆ
งั้นแผนเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ยังไงวะ นั่นเหรอวะแผน
ใครก็เดาไม่ถูกไง ขนาดนายยังเหวอเลย
หมอนั่นไว้ใจได้แน่เหรอ
เดนเซลวอชิงตัน ให้ยิงมันเลยไหมมาร์ควอร์เบิร์ตไหนนายบอกอะไรจะดีขึ้นไง
ผิดแผนไปหน่อยวะถึงข่าวจริงอะฉันจูงใจให้แกเข้าท่าไหม สุดๆเลยว่ะ ขอฝนโปรยหน่อย
เราพวกเดียวกันจรรยาบรรณต้องรักษา สู้เพื่อคนที่สู้เคียงบ่าเคียงไหลกับเรา ดวนปล้นสนั่นเมือง นายดูนะ ฉันมีกุญแจใช่ไหม ฉันจะเอาไว้ในนี้
บ้าแกดิ
ดูแล้วกัน เฮ้ย กุญแจอยู่นี่ เอ้าโอ้ยอย่าเล่นแบบนี้อีกนะ
ฉันจะยิงกันต่อเมื่อแกเล่นอะไรพี่เลน.